สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไง ภาพไม่ชัดยังไงนะคะ คุณลูกค้าสามารถโทรมาได้นะคะ หรือ add ไลน์มาได้จ้ะที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะ มาจ้ะพี่จ๋าเรามาดูกันที่องค์แรกนะพี่ องค์แรกค่ะพี่จ๋าประเดิมด้วยเป็นสร้อยจ้ะพี่เป็นสร้อยนะคะ พี่ขาเป็นสร้อยหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ เป็นสร้อยหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่พร้อมตะกรุดหลวงพ่อเดิมเล็ก ๆ อย่างนี้เลยนะคะ พี่พร้อมตะกรุดหลวงพ่อเดิมเล็ก ๆ อย่างนี้นะคะ พี่นะคะ เส้นนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ด้านหน้าจะเป็นตะกรุดพ่อเดิมดอกใหญ่จ้ะเนี่ยค่ะห้อยลงมาอย่างนี้จ้ะ แล้วก็จะเป็นดอกเล็ก ๆ อย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะ จะเป็นดอกเล็ก ๆ อย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ชุดนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ เป็นสร้อยพร้อมตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ เป็นสร้อยพร้อมตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นสร้อยพร้อมตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่700 บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้เขาบอกว่าเป็นฝักมะลูมจ้ะพี่ ฝักมะลูมนี้600 บาทจ้ะ ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะ พี่หนูได้มาสภาพนี้นะจ๊ะ หนูได้มาสภาพนี้จ้ะเขาเรียกว่าฝักมะลูมจ้ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะเป็นตะกรุดจ้ะพี่หลวงปู่สุขจ้ะ เป็นตะกรุดหลวงปู่สุขจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ตะกรุดหลวงปู่สุขความยาวจะอยู่ที่ประมาณนี้จ้ะคุณลูกค้านะคะ หนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่ หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นตะกรุดหลวงปู่สุขตามภาพเลยนะคะ พี่700 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบจ้ะ ตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนจากคุณลูกค้านะคะ เป็นตะกรุดอย่างนี้เลยจ้ะ อันนี้700 บาทเหมือนกันจ้ะพี่ ดอกนี้ก็700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าตามภาพนะคะ สนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่ไลน์นะคะ พี่ 0840659180 จ้ะ ภาพไม่ชัดอะไรก็ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่มาเป็นตลับอย่างนี้จ้ะนะคะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ อันนี้หนูไม่ทราบว่า ของที่ไหนนะจ๊ะพี่หนูได้มาแบบนี้นะจ๊ะพี่นะคะ เปิดมาสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ เหมือนคุณแผนด้านในไหมจ๊ะพี่นะคะ อันนี้600 บาทจ้ะพี่ กลมๆทองๆนี้นะคะ พี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จ้ะเป็น ปกเล็กปกจิ๋วจ้ะพี่ เป็นปกเล็กปกจิ๋วตามภาพนะคะ พี่อันเล็กจะมองยากนิดนึงนะคะ พี่ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงพี่อันไหลขอภาพเพิ่มเติมนะคะ องค์นี้500 บาทจ้ะ องค์นี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นปกจิ๋วจ้ะ คุณแผนจ้ะ 500 บาทจ้ะ ขุนแผนฝังตะกรุดจ้ะ500 บาทจ้ะพี่นะคะตามภาพนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จ้ะหลวงพ่อกลวยจ้ะขนาดตั้งบูชาตั้งโต๊ะสวยงามมากจ้ะพี่ 1,000 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะใต้ฐานจะเป็นแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าตามภาพไปนะคะพี่หลวงพ่อกลวยจ้ะ หลวงพ่อกลวยค่ะพี่ตั้งโต๊ะตั้งบูชาตามภาพนะคะพี่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพร้อมโอน 1,000 บาทถ้วนจ้ะ นะคะพี่เป็นหลวงพ่อกลวยจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่อันนี้หนูไม่ทราบว่าที่ไหนนะคะพี่เป็นปิดตานะคะ แล้วก็เขียนว่าเด็กอย่างนี้จ้ะพี่นะคะองค์นี้600 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่ องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋าเบี้ยแก้จ้ะเชือกถักจ้ะพี่700 บาทจ้ะ เบี้ยแก้เชือกถักเก่าๆจ้ะพี่ตามภาพนะคะขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ลูกสะกดปู่สุขจ้ะพี่มีรอยจานจ้ะหุ้มอย่างนี้นะคะพี่700 บาทจ้ะมีห่วงให้ด้วยจ้ะคุณลูกค้าสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ ลูกสะกดปู่สุขนะคะพี่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ แหวนหลวงพ่อพินะจ้ะพี่600 บาทจ้ะ แหวนหลวงพ่อพินะไม่ทราบว่าทำมาจากอะไรค่ะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะภาพไม่ชัดสนใจยังไงพี่ add ไลน์จ้ะพี่ 0840659180 จ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้เป็นแหวนเชือกถักเก่าไม่ทราบที่จะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นแหวนเชือกถักเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่500 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นพระงั่งตาแดงจ้ะ ตัวละ600 บาทจ้ะพี่จ๋าอันนี้คือตัวที่1จ้ะ อันนี้คือตัวที่1จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่600 บาทจ้ะนะคะ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะ600 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับตัวที่1จ้ะ ตัวที่2ก็600 บาทจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่จะปิดตัวที่1หรือตัวที่2หรือจะปิดทั้ง2ตัวเลยก็ได้จ้ะพี่แค่ตัวละ600 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่มาในกรอบพลาสติกนะคะองค์นี้600 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะ อันนี้ไม่ทราบที่จะพี่เป็นเหมือนทรงพระพุทธนั่งห้อยขานะคะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ พระพุทธเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ตามภาพจะ500 บาทจ้ะ ปู่ทิมจ้ะ พระหน้าปกปู่ทิมจะ600 บาทจ้ะ พระหน้าปกปู่ทิมนี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะคุณลูกค้า เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จะ600 บาทเหมือนกันจ้ะนะคะ เป็นเหรียญเก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ หลวงพ่อทบจ้ะพี่700 บาทจ้ะ เหรียญพ่อทบค่ะพี่มาในกรอบพลาสติกเก่าๆมองยากนิดนึงนะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทขอโทษจ้ะพี่700 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ สมเด็จจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเหมือนเป็นเศษทองทองจะมีเศษทองทองติดอยู่นะคะพี่เป็นจุดเล็กๆจ้ะพี่ถ้าเกิดสนใจยังไงพี่ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะคะ บางทีแสงมันสะท้อนมองยากนิดนึงนะคะพี่องค์นี้600 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าองค์นี้สวยงามมากจ้ะพี่ สมเด็จจะ600 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จองค์ที่2เหมือนกันจ้ะพี่อันองค์นี้500 บาทจ้ะ ด้านหลังจะเป็นตาปั๊มอย่างนี้นะคะด้านหลังจะเป็นตาปั๊มอย่างนี้จ้ะ ไม่ทราบว่าของที่ไหนจ้ะพี่องค์นี้500 บาทจ้ะพี่กุมารจ้ะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ กุมารตัวนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะ เป็นเหรียญจ้ะ เหรียญโบราณจ้ะเป็นพิมพ์สองหน้าจ้ะพี่500จ้ะนะคะ เป็นเหรียญโบราณพิมพ์สองหน้านะคะ500 บาทจ้ะพี่ เหรียญจอบพ่อเงินจ้ะ500เหมือนกันจ้ะพี่ ได้มาแบบนี้เลยจ้ะ500 บาทจ้ะพี่ แหนบจะแหนบแหนบไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรจ้ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะ หลวงพ่อไปจ้ะพี่600 บาทจ้ะ เหมือนตอกอะไรอยู่จ้ะพี่นะคะ เหรียญโบราณพ่อไปจ้ะองค์นี้600 บาทจ้ะ ปิดตาเก่าจ้ะไม่ทราบจ้ะพี่500 บาทจ้ะ ปิดตาเก่านะคะ500 บาทจ้ะพี่ สมเด็จปิลันจ้ะ500จ้ะ พระปิลันจ้ะพี่สมเด็จปิลันไหมคะ500 บาทจ้ะปลายทาง50 บาทจ้ะ หลวงพ่อเงินจากกุวัดท่ามะไฟจ้ะพี่ก้นดินไทยจ้ะ600 บาทจ้ะ600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ สมเด็จจ้ะไม่ทราบว่าเป็นสมเด็จอะไรจะได้มาสภาพนี้จ้ะ และจ้ะองค์นี้500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะ500 บาทจ้ะ เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะจ๊ะตามภาพจ้ะพี่500 บาทจ้ะ หลวงพ่อเดิมห่วงเชื่อมจ้ะ500 บาทเหมือนกันจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ องค์นี้รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จะ500 บาทจ้ะนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะรูปหล่อโบราณเก่าไม่รู้ที่จ้ะ กิ่งแหลมฟ้าผ่าจ้ะ500จ้ะ เนี่ยค่ะ ไม่ใช่ไม่ ขอโทษจ้ะไม่ใช่กิ่งจ้ะไม่รู้ว่าพระชัยวัฒน์หรือเปล่าจ้ะพี่ใต้ฐานมีรอยจานนะคะพี่องค์นี้500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ท้าวเวสจ้ะ500จ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ท้าวเวสจ้ะ หลวงพ่อทองสุขจ้ะ500 บาทจ้ะ หลวงพ่อทองสุข500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ปิดตาปู่ยิ้มจ้ะ500 บาทจ้ะพี่ เป็นปิดตาปู่ยิ้มนะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพระหูยานจ้ะพี่หูยานองค์นี้ 1,000 บาทจ้ะเป็นเนื้อชินเงินนะจ๊ะ เป็นเนื้อชินเงินจ้ะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพระหูยานจ้ะ หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ 1,000 บาทจ้ะ มาในกรอบอย่างนี้เลยนะคะพี่พร้อมกรอบเงินนะคะพี่ 1,000 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะคุณลูกค้า อันนี้ก็สมเด็จค่ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงพ่อทาบจ้ะด้านหลังเป็นสีผึ้งจ้ะ600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พระกิ่งจ้ะไพลีจ้ะ500 บาทจ้ะ กิ่งไพลีจากคุณลูกค้า500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พระกิ่งโบราณไม่ทราบที่จ้ะ600 บาทจ้ะพี่ กิ่งเก่าโบราณไม่รู้ที่นะคะ600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้ก็เขียนว่ากรรมการนะคะพี่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเหมือนหลวงพ่อป่านขี่ไก่นะคะพี่เป็นพระเนื้อดินนะจ๊ะเป็นพระเนื้อดินค่ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ โอเคนะคะพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงพี่แอดไลน์จ้ะพี่ 0840659180 จ้ะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้ก็มีแค่นี้ค่ะพี่สวัสดีค่ะ